สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 191 เรื่องมนุษย์ทำฟ้ามองอยู่ ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ขอกราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ขอยอมรับผิดไร้ขอบเขต ด้วยอวิชชาที่มีมายาวนาน ความโลภโกรธหลง ความผิดพลาด ความเพ้อฝัน แบ่งแยก ยึดติด อัตตายึดติด อัตตาทิฐิ อัตตาหยิ่งยโส ก่อเกิดอารมณ์ จุดบกพร่อง พูดจาไม่น่าฟัง ฆ่าสัตว์บ้าง รู้สึกละอายใจ รู้สึกมีความผิดบาปมากมาย ข้าพเจ้าจึงขอยอมรับผิดไร้ขอบเขตกับทุกท่าน จุดประสงค์ก็คือ ต้องการสลาย ต้องการหลอมละลาย อัตตายึดติด อัตตาทิฐิ ให้มันอ่อนตัวลง เพราะมันยึดติดมาก มันแข็งกระด้าง ดื้อรั้น มันยึดติดรูปลักษณ์ ยึดติดธรรมวิถี จนฝังลึกมากแล้ว เหมือนกับภูเขาน้ำแข็งมหึมาทางขั้วโลกเหนือ ดังนั้นเขาจึงมีอารมณ์ร้าย นิสัยไม่ยอมแพ้คน ไม่เคยยอมแพ้ใคร เอาแต่จะเก่งกว่าคนอื่น ดีเด่นกว่าคนอื่น แท้จริงมีหรือไม่มี มันคือมีไม่มี มีคำพังเพยหนึ่งกล่าวว่า มนุษย์ทำฟ้ามองอยู่ ประโยคนี้คนพูดอยู่เสมอ ฟ้านั้นคือฟ้าอะไร ฟ้ามองอยู่คือฟ้าอะไร อาจมีหลายคนคิดว่าคือท้องฟ้าที่เราเงยหน้ามอง เป็นฟ้าที่มีรูปลักษณ์ มีสีฟ้า มีก้อนเมฆลอยไปลอยมา มันเป็นฟ้าธรรมลักษณ์ ไม่มีจิตญาณ มันมองเป็นได้อย่างไร ฟ้ามองอยู่ หมายถึงฟ้าแห่งหลักสัจธรรมสากลส่วนรวม ฟ้าที่ลักษณะแท้จริง ฟ้าที่ไม่มีฝ่ายตรงข้าม ไม่มีบุคคล ไม่มีเธอฉัน ไม่เกิดใจแบ่งแยก ฟ้ามองอยู่ ก็คือฟ้าแห่งญาณตนของเธอ เป็นฟ้าที่ไม่มีรูปลักษณ์ 1. ฟ้าแห่งวิถีจิต วิถีจิตก็คืออัตตายึดติดสิ่งที่รู้มองอยู่ รูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์ธรรมวิถีได้หลอมตัวเหนียวแน่นจับอยู่ที่อัตตารับรู้เป็นเสียงและรูป อัตตาจำแล้วยึดติดพูด ยึดติดมอง ยึดติดรูปลักษณ์นั้น จดจำอยู่ในอัตตารับรู้ แล้วมอง แล้วฟัง คิด พูด และรับกรรมตอบสนอง นั่นคือฟ้าของเธอ ฟ้าเอ๋ย ฟ้าเอ๋ย นั่นคือฟ้าของตัวเอง เธอยังไม่เข้าถึงฟ้าแห่งหลักสัจธรรมสากลส่วนรวม ฟ้าแห่งหลักสัจธรรมสากล คู่กับฟ้าแห่งนิพพาน ฟ้าแห่งนิพพาน คู่กับฟ้าแห่งจิตหิริโอตตัปปะ พวกเรายังไม่เข้าถึงฟ้าแห่งหลักสัจธรรมสากลส่วนรวม พวกเราแค่เข้าถึงฟ้าที่ยึดติดอัตตารับรู้ มองอยู่ ดังนั้นเขาต้องรับกรรมตอบสนองแน่นอน 2. ฟ้าแห่งหลักสัจธรรมสากล ธรรมวิถีส่วนรวม รูปลักษณ์ส่วนรวม เป็นหนึ่งลักษณ์รวม ฟ้านี้คือฟ้าที่ออกจากสามโลก คือกลับคืนสู่ฟ้าที่ว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ คืนสู่ฟ้าแห่งธาตุแท้ ผู้ที่เข้าถึงฟ้าดั้งเดิมแห่งหลักสัจธรรมส่วนรวม ก็คือได้บรรลุสภาวะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกแล้ว 3. ฟ้าของพวกเราขนาดนี้อยู่ที่ฟ้าแห่งจิตใจ เป็นฟ้าที่อยู่ข้างในจิตใจ มีสภาวะจำ ฟัง มอง คิด พูด กิน ทำ การกระทำและพฤติกรรมต่างๆ นี่เรียกว่าฟ้าแห่งการเวียนว่าย เรียกว่าฟ้าที่มีปัจจัยเปลี่ยนแปลง เรียกว่าฟ้าแห่งกฎแห่งกรรมตอบสนอง 4. ฟ้าแห่งธรรมวิถี เธอยังมีความทุกข์ มีความกังวลกัดกลุ่ม ยังมีการเสียใจ มีการโกรธ มีการเปลี่ยนแปลงสภาวะต่างๆ ทั้งหมดอยู่ที่ฟ้าแห่งธรรมวิถี ฟ้าที่เปลี่ยนแปลงออกมาจากจำธรรมวิถี ใช้ธรรมวิถี ไม่ใช่ฟ้าดั้งเดิมแห่งหลักสัจธรรมสากล 5. ฟ้าแห่งธรรมลักษณ์ คำว่ามนุษย์ธรรมหรือคนธรรม พวกเราเป็นคนอยู่ในโลก ร่างกายนี้ไม่ใช่คน ร่างกายแค่ให้เธอใช้ผิวนอกเท่านั้น คนนั้นอยู่ที่ข้างในจิตใจ อัตตาจับสิ่งที่อัตตารู้ มีปัจจัยเกิด ปัจจัยดับ จับสิ่งที่อัตตารู้ มีปัจจัยเปลี่ยนแปลง จับสิ่งที่อัตตารู้ เปลี่ยนแปลงสิ่งทั้งปวงปรากฏออกมา นั่นคือสภาวะในจิตใจ มีความรู้สึก มีผลกระทบ นี่เรียกว่าฟ้าแห่งธรรมลักษณ์ ที่พวกเรามองเห็นตะวัน จันทรา ดวงดาว อากาศ ก้อนเมฆ มันคือฟ้าแห่งธรรมลักษณ์ มันไม่มีจิตญาณ ไม่มีความนึกคิด ที่มีความนึกคิดนั้นอยู่ที่ฟ้าที่เป็นลักษณะแท้จริง นั่นคือคืนสู่ญาณตื่นรู้ ญาณรู้แจ้งแล้ว 6. ฟ้าแห่งวัตถุ ฟ้าแห่งจักรวาล ก็คือสิ่งที่จำได้ สิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่มองเห็นได้ สิ่งที่กล่าวถึงได้ สิ่งที่คิดถึงได้ สิ่งที่รับประทานได้ สิ่งที่ทำ นั่นคือข้างในจิตใจยึดติดอัตตารับรู้ เรียกว่าฟ้าแห่งวัตถุ ฟ้าแห่งวัตถุ ยังมีชื่อเรียกอีกว่า ฟ้าแห่งจักรวาล ฟ้าแห่งโลก ฟ้าแห่งจิตใจ 7. ฟ้าแห่งความรู้สึก พวกเรามีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์นี้ ล้วนทำเรื่องที่มีปัญหาอยู่ในใจ ในใจยังมีความรู้สึกที่มีได้มีเสีย นั่นเรียกว่าฟ้าในใจ ฟ้าในใจคืออะไร เพราะไร้จุดเริ่มต้นมา มีอวิชชา คิดเพ้อเจ้อ แบ่งแยก ยึดติด พวกเรายึดสิ่งที่จับต้องได้เป็นของจริง ยึดสิ่งที่คิดถึงได้เป็นของจริง เอาสิ่งที่กินได้มาเป็นของจริง สิ่งที่ได้ยินเป็นของจริง เหล่านี้คือฟ้าที่เกิดดับ ฟ้าแห่งกิเลส ฟ้าแห่งอินหยางธาตุห้า พวกเรากลัวกลิ้งอยู่ในโลกนี้ กลัวกลิ้งมาเป็นอนันตชาติแล้ว พวกเรากระโดดออกมาไม่ได้ หลุดพ้นออกมาไม่ได้ คิดว่าเป็นของจริง ถ้าเป็นของจริง ทำไมเธอต้องเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าเป็นของจริง ทำไมเธอต้องเน่าเหม็นไม่หมดสิ้น เผาไม่จบสิ้น ถ้าเป็นของจริง ทำไมเธอทำทำแล้วไม่ได้อะไรเลย ทั้งๆที่มันเป็นรูปลักษณ์ปลอม ลักษณะปลอม เธอก็ยึดเอามาเป็นของจริงของแน่นอน นั่นเรียกว่าฟ้าแห่งความรู้สึก 8. ตาสัมผัสรูป หูสัมผัสเสียง หูมีลักษณะเสียงเข้าไป ตามองคิดรูปลักษณ์เข้าไป ฟ้าแห่งรูปลักษณ์และเสียงเรียกว่าฟ้าแห่งวัตถุ ดังนั้นทั้งจักรวาลล้วนคือวัตถุ อัตตาของพวกเราอยู่ในใจ เป็นราชาจดจำ มีหน้าที่เก็บซ่อนโดยเฉพาะ เป็นราชาจำโดยเฉพาะ เป็นราชาใจโดยเฉพาะ อัตตานี้มาจากไหน มาจากสภาวะที่สะสมความจำในอดีตชาติมา คนและสัตว์ทั้งโลกล้วนมีอัตตาของตนเอง แค่สภาวะของอัตตาไม่เหมือนกันเท่านั้น อัตตาของบางคนมีความเมตตามาก อัตตาของบางคนดุร้ายมาก อัตตาของบางคนมีอวิชชาที่ยาวนาน อัตตาของบางคนอารมณ์ร้าย นิสัยแข็งกร้าว ดังนั้นพวกเราอยู่ในฟ้าแห่งธรรมลักษณ์ พวกเราใช้อัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ตลอดเวลา ไม่มีใครสามารถออกห่างได้ อัตตากับสิ่งที่อัตตารู้มีไร้ขอบเขต 9. คนเมื่อตายแล้ว ความจำยังอยู่ข้างในความว่าง แล้วแสดงสภาวะออกมา นั่นเรียกว่าฟ้าแห่งเหตุปัจจัยตอบสนอง เหตุปัจจัยก็คือยังอยู่ในรูปลักษณ์ภายนอก เป็นรูปลักษณ์และเสียง เขายังต้องรับทุกข์ต่อ ยังรับทุกข์อยู่ในโลกียะ ดังนั้นพวกเราอยู่ในโลกจักรวาล สิ่งที่มองเห็นต้องผันเข้าไปในฟ้าที่เป็นลักษณะแท้จริง มันคือมีไม่มี ให้เธอใช้เท่านั้นเอง เธอต้องคิดใช้มัน จำมัน รู้จักมัน ฉันใช้มัน แต่ไม่ยึดเอามาครอบครอง นั่นเรียกว่า มนุษย์ทำ ฟ้ามองอยู่ ฟ้านั้นไม่ใช่ฟ้าที่มองเห็น ไม่ใช่ฟ้าที่มีรูปลักษณ์ภายนอก มีชั้นเมฆ แต่ฟ้าที่กล่าวถึง คือฟ้าที่อยู่ข้างในความว่าง คือฟ้าแห่งประตูธรรม คือฟ้าว่างแท้ที่อยู่ในญาณตน นั่นก็ไม่จับอัตตารับรู้แล้ว อัตตารับรู้มีไม่มีแล้ว มีไม่มีไม่ถดถอยแล้ว ถ้าถดถอยยังต้องตกลงไปในอินหยางธาตุห้าอีก เช้าวันนี้ข้าพเจ้าก็มาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มาทำความเข้าใจชีวิต คนเราต้องมีหนทางพ้นการเกิดตาย มีทางขจัดการเกิดตาย คนในโลกนี้มีมากมาย ไม่เคยไปแสวงหาว่าฉันเกิดมาจากไหน ตายแล้วไปไหน ยังเข้าใจไม่ชัดเจน มาแบบลุ่มหลง ไปแบบเลอะเลือน พวกเราโชคดี เข้าใจสัจธรรมมีไม่มีว่างไม่ว่าง ใช้มีไม่มีผันธรรมจักร ขอให้ทุกท่านไปบรรลุถึงฟ้าที่เป็นลักษณะแท้จริง มีไม่มีว่างไม่ว่าง จึงมีความสุขไร้กังวล ให้เป็นไปตามธรรมชาติก็ได้แล้ว อย่าฝืนใจ อย่าบีบบังคับใช้กำลังเอาให้ได้ วันนี้หากพูดไม่สมบูรณ์ มีสิ่งใดเสียมารยาท ขอให้ผู้ร่วมบำเพ็ญธรรมทั้งหลาย โปรดยกโทษให้อภัยข้าพเจ้า สำนึกคุณแล้ว สำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้ว ขอบคุณอีก